สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับก็ แบงค์นะครับจะพามาแคะเขี้ยวนะครับ บอนสีหายากหนึ่งตัวนะครับอ่าให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ทายกันนะครับน้องชื่อว่าอะไรนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกต้นนี้นะครับ ชื่อว่า อาจารย์คงนะครับ เป็นบอนเก่าหายากนะครับใบกลมห่อๆแบบนี้นะครับ จะมาแคะเขี้ยวบอนสีนะครับ เดี๋ยว จะมาแคะเขี้ยวนะครับ เดี๋ยวจะมาชมนะครับ ว่าจะได้กี่เขี้ยวนะครับ นี่นะครับ สองเขี้ยวผ่านไปแล้วนะครับ เรามาดูนะครับว่าจะได้กี่เขี้ยวนี่นะครับ นี่ผ่าชิ้นใหญ่เลยนะครับ สามเขี้ยวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาดูนี่ครับ นี่เขี้ยวที่สี่นะครับ นี่ ได้สี่เขี้ยวนะครับ ดูซิว่ามีเขี้ยวอีกไหมนะครับท่านผู้ชมช่วยกันหาหน่อยนะครับ นี่นะครับเขี้ยวที่ห้านะครับ นี่ โหอันนี้ห้าเขี้ยวนะครับ โอเคครับ นี่ครับท่านผู้ชมห้าเขี้ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะเหลือเขี้ยวติดไว้กับต้นนะครับเผื่อน้อง จะเนี่ยครับเนี่ยเขี้ยวเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมเหลือหนึ่งสอง สอง สองสามเขี้ยวนะครับ เอาไว้ให้น้องติดต้นบ้างนะครับ พอแค่เขี้ยวเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็จะนี่ครับ ปูนนะครับ ปูนแดงเพื่อ กันนะครับ ไม่ให้น้องเน่านะครับใช้ตอนนั้นแล้วเราก็จะป้ายป้ายแผลนะครับนี่การเชื้อรานะครับท่านผู้ชม นี่นะ ป้ายเข้าไปในแผลนะครับ อีกประมาณ สี่ห้าเดือนก็น่าจะผ่าได้แล้วเนาะไหมครับ
ได้ สี่ห้าเดือนผ่าได้
โอเค เสร็จแล้วก็ ทิ้งน้องทิ้งไว้นะครับ นี่ครับ อาจจะให้ดูอีกทีนะ ความสวยนะครับ ความสวยนะครับ นี่นะครับ น้องมีนามว่าอาจารย์คงนะครับ ใครชอบคลิป เอ่อแค่เขี้ยวนะครับ บอนสีหายากนะครับ วันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ นี่ครับ ภาพสวยๆนะครับ อาจารย์คงนี่นะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ